หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียกันก่อนเลยหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวเองก็ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักว่าอาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปหรือไม่อย่างไรกัน เมื่อเขาได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนารวมไปถึงอีกหลายสโมสรชื่อดังกับประเทศซาอุดิอาระเบียที่ก็อยากจะได้ตัวเขาไปยกระดับเกมการเล่นที่ทางซาอุโปรลีกด้วยเหมือนกัน แต่แม้กระนั้นเราก็ได้เห็นทางปาร์ตเซียร่านักข่าวชื่อดังจากทางประเทศโคลัมเบียบ้านเกิดของตัวนักเตะเองที่เป็นคนเปิดประเด็นออกมาก่อนเลยว่าลิเวอร์พูลของเราเตรียมการสำหรับการเดินหน้าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางดีอาร์สแล้วหลังจากปัจจุบันเจ้าตัวก็มีข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ในปี 2027 เท่านั้น ซึ่งเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็ได้รับการยืนยันตามมาจากทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษที่มีการระบุถึงประเด็นนี้ออกมาในทิศทางเดียวกันว่าทีมของเราตั้งใจที่จะเริ่มต้นการเจรจาทันทีที่การแข่งขันในฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง ปัจจุบันตัวของทางดีอาร์สได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ 50,000 กับอีก 5,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นซึ่งทำให้เขากลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าได้รับค่าแรงน้อยที่สุดภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเลยก็ว่าได้ แรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าตัวของทางดีอาร์สต้องการจะได้ค่าเหนื่อยที่มีการสะท้อนถึงความสามารถและผลงานของเขาที่รับใช้สโมสรของเราตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาซึ่งตัวเลขที่โจ้ตัวคิดว่าเหมาะสมคือจะอยู่ที่ราว 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือมากกว่าที่เขาได้รับจากปัจจุบันกับทีมของเราถึง3เท่าตัวกันเลยทีเดียว แต่ว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุออกมาเพิ่มเติมอีกว่าในตอนนี้หลังจากมีการพูดคุยกันในเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการหลังบ้านระหว่างตัวของทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเราที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบในการพูดคุยกับตัวของนักเตะโดยตรงก็มีการเจรจากับทางเอเย่นส่วนตัวของทางดีอาร์สซึ่งผลในเบื้องต้นก็รับทราบว่าทางเอเย่นของเขาพร้อมจะลดตัวเลขค่าเหนื่อยดังกล่าวลงมาเล็กน้อยตอนนี้อยู่ที่ระดับ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็คาดว่ามันจะมีการเดินหน้าการเจรจากันต่อเนื่องไปตลอดช่วงหลายสัปดาห์นี้ก่อนที่จะมีการเปิดโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการต่อไปหลังจากจบการแข่งขันในซีซั่นนี้ต่อไปตามลำดับเราถึงจะทราบว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขที่ออกมานั้นมันจะอยู่ที่เท่าใดกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นในแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูในตำแหน่งผู้รักษาประตูของเรากันบ้าง นั่นก็คือเรื่องราวของทางคีวินคีริเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาให้กับทีมของเรา จนถึงขั้นที่แม้แต่ตัวของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลยังมีการออกมาชี้ชัดเลยว่านี่คือผู้รักษาประตูมือสองที่เก่งที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามจากโอกาสการลงสนามที่มีอยู่อย่างจำกัด เนื่องจากเขามีทางอลิสันเบเกอร์ขวางทางอยู่ ประกอบกับการแข่งขันในฤดูกาลหน้าที่ทางจอร์จี้มามาดัชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่ทีมของเรามีการเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้ามา ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ก่อนจะมีการปล่อยยืมตัวกลับไปให้ทางต้นสังกัดเก่า อย่างทางไอ้ค้างคาวบาเลนเซียใช้งานยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เขาเองก็จะย้ายตามมาสมทบในทีมแอนฟิลด์ของเราในการแข่งขันซีซั่นหน้าด้วย นั่นจึงทำให้การแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเราจะดุเดือดเลือดพล่านมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และตัวของทางกิริเฮอร์ก็เชื่อว่าตัวของเขาน่าจะสอดแทรกขึ้นมาได้อย่างยากลำบาก นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมก่อนหน้านี้ตัวของเขาเองก็มีการออกมาประกาศเจตนารมณ์ต่อหน้าสาธารณะในหลายโอกาสถึงความต้องการในการจะย้ายออกจากทีมของเราไปเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถจะทำมันได้หากยังคงอยู่กับทีมของเราต่อ ล่าสุดก็มีการรายงานข่าวออกมาจากทาง Losing the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะเลยว่า ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลของเราเองก็ไม่คิดจะขวางทางการย้ายทีมของนักเตะและมีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ระดับ 30 ล้านปอนด์ด้วยกันสำหรับผู้เล่นที่เหลือสัญญากับทีมของเราอีกแค่เพียงปีเดียว ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในปี 2026 จากตัวเลขดังกล่าวข้างต้นนั้นก็ทำให้ทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรเงินถุงเงินถังร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเราหันมาแสดงความสนใจในตัวของทางคิริเฮอร์อยู่ด้วย หลังจากก่อนหน้านี้พวกเขามีการประเมินฝีมือของทางคิริเฮอร์และเชื่อว่ามูลค่าตามตลาดซื้อขายนักเตะที่แท้จริงของเขาควรจะอยู่ระดับใกล้เคียง 40 ล้านปอนด์เลยด้วยซ้ำไป ดังนั้นการที่จะสามารถคว้าตัวได้ด้วยค่าตัวเพียงแค่ 30 ล้านปอนด์จึงถือเป็นดีลที่คุ้มค่าสำหรับพวกเขา และจะมีการดำเนินการในการติดต่อทาบทามอย่างเป็นทางการกับทางลิเวอร์พูลของเราต่อไปตามลำดับ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของผู้รักษาประตูของทีมเรากันไปแล้ว เราจะเจาะลึกในประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะนอกจากในรายของทางคิริเฮอร์ดังกล่าวข้างต้นแล้ว แม้แต่ตัวของทางอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราเองก็ตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักถึงเรื่องโอกาสในการอำลาสโมสรของเราไปโดยเช่นเดียวกัน เพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าการได้ตัวของทางจอร์จี้มามาดัชวิลี่ที่เรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังของทางทีมชาติจอร์เจียที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินในการแข่งขันศึกยูโร 2024 กำลังจะย้ายเข้ามาสู่ทีมของเรานั้นทำให้มันยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าสุดท้ายแล้วใครกันที่จะได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ ระหว่างตัวของทางอาริซอนกับทางมามาดัชวิลี่ดังกล่าวนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวของทางอาริซอนเองก็ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากบรรดาสโมสรเงินถุงเงินถังทั้งหลายในลีกของประเทศซาอุดิอาระเบีย ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์ที่แล้ว ต่อเนื่องมาถึงในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาอีกด้วย จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นพร้อมที่จะรื้อฟื้นความสนใจในตัวของทางอาริซอนขึ้นมาอีกครั้ง หากเจ้าตัวมีชื่ออยู่ในตลาดซื้อขาย ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมาระบุชัดเลยว่า ตัวของทางอาริซอนนั้นยังคงถูกวางหมากเอาไว้เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเราต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ส่วนการคว้าตัวทางมามาดัชวิลลี่เข้ามานั้น ก็จะเป็นเพียงแค่รับบทบาทในตำแหน่งผู้รักษาประตูมือสองแทนที่ของทางคิลิเฮอร์ที่กำลังจะย้ายทีมออกไป แต่แม้กระนั้นการย้ายเข้ามาของทางมามาดัชวิลลี่ก็จะได้ผลดีในอีกด้านหนึ่ง ซึ่งจะทำให้มันเกิดการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งภายในทีมของเราที่เรียกได้ว่ามีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และมันก็จะเป็นการผลักดันให้ตัวของทางอาริซอนจำเป็นจะต้องรักษามาตรฐานการเล่นของเขาเอาไว้ได้ ให้อยู่ในระดับสูงที่สุดตลอดเวลานั่นเอง แต่อย่างน้อยสิ่งที่เราจะได้เห็นในการเริ่มต้นการแข่งขันฤดูกาลใหม่ก็คือทางอาริซอนจะยังคงอยู่กับทีมของเราต่อไป โดยที่เขาจะไม่มีการย้ายทีมไปไหนในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะกลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นควันหลงจากการที่ทีมของเราผงาขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองได้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ทั้งๆที่มันเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกถึง 4 นัดด้วยกัน แน่นอนว่าคำชื่นชมทั้งหลายต่างก็หลั่งไหลมาที่บรรดานักเตะภายในทีมของเรา ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์เวอร์กิลฟานไดค์ปะกรังกัปตันทีมของเรา หรือแม้กระทั่งทางไรอันเกราเวนแบร์ห้องเครื่องดัชแมนที่ก็เรียกได้ว่าแจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวกับบทบาทใหม่ของเขาในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับ แต่แม้กระนั้นตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เราจะขาดเสียไม่ได้เลยสำหรับความสำเร็จของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ก็คือในรายของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ห้องเครื่องทีมชาติอาร์เจนตินาที่ผลงานของเขาก็เรียกได้ว่าเอกอุและสามารถจะคุมเกมแดนกลางของเราได้อย่างเนียนตาที่สุด ผมไม่คิดว่านี่คือเป็นนักเตะที่ถูกมองประเมินต่ำกว่าฝีเท้าที่แท้จริงของเขามากจนเกินไปหรอกนะ เพราะในสายตาของผมคุณก็จะเห็นได้เลยว่า ผมส่งเขาลงสนามแทบจะเกือบทุกนัดกันเลยทีเดียว หรือต่อให้ไม่ได้ครบทุกเกมมันก็ใกล้เคียงเกือบจะครบทุกนัดนั่นแหละ สล็อตกล่าว บางทีมันอาจจะมีบางครั้งที่เขาไม่ได้ลงสนามไปบ้าง แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องได้พัก หรือบางเกมเขาก็ได้รับบาดเจ็บไปจนไม่สามารถที่จะลงสนามได้ ในสายตาของผมแล้วเขาเองเป็นนักเตะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราเลยนะ เขาเป็นคนที่เล่นฟุตบอลด้วยความชาญฉลาด และเขาก็สามารถจะครองบอลได้อย่างสบายๆเลย นั่นแหละที่ทำให้เขาสามารถจะสร้างความแตกต่างและเป็นนักเตะคนพิเศษสำหรับตัวของผมเหนือกว่านักเตะแบบธรรมดาทั่วไปนะ คุณจะเห็นมันได้เลยในเกมการแข่งขันส่วนใหญ่ว่าเขาเล่นกับฟุตบอลได้อย่างเนียนตาขนาดไหน โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแสดงออกให้เห็นถึงความดุดันหรือเล่นแบบเข้มข้นอย่างที่เขาไม่มีบอล เขาเป็นหนึ่งในนักเตะเพียงแค่ไม่กี่คนในโลกใบนี้หรอกนะ ที่สามารถจะผสมผสานการเล่นที่ยอดเยี่ยมเข้ากับการเล่นที่มีความชาญฉลาดการไปกับลูกฟุตบอลได้ดีแถมยังมีเทคนิคการเล่นที่น่าเหลือเชื่อยามที่เขาไม่มีบอลอีกด้วย ในแผงมิดฟิลด์ของเราผมสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเขานี่แหละเป็นนักเตะที่มีความโดดเด่นขึ้นมามากกว่าคนอื่นๆนะและเขาก็เป็นหัวใจหลักสำคัญที่ช่วยทีมของเราประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อีกด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกไม้สัมภาษณ์เปิดใจของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง ก่อนหน้านี้เขาเองก็มีการออกมายกย่องทางอาร์เนอร์สล็อตและให้เครดิตไปแบบเต็มๆกับการที่ช่วยให้ทางลิเวอร์พูลผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แม้กระนั้นตัวของทางกวาร์ดิโอลาก็ยอมรับว่าคนเดียวในใจที่อยู่ในหัวจิตหัวใจของเขาว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากลำบากมากที่สุดกลับไม่ใช่ตัวของทางสล็อตหากแต่เป็นของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราต่างหากที่มีการขับเคี่ยวแย่งชิงความสำเร็จกับเขามาตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลของทางเยอร์เก้นคล็อปเป็นคู่แข่งที่ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเผชิญหน้ามาเลยในชีวิตของผมนะกวาร์ดิโอลากล่าว ผมคงต้องบอกว่ามันไม่เคยมีคู่แข่งทีมไหนเลยที่ทำให้ผมนอนไม่หลับหลายคืนขนาดนั้น มันถึงขั้นที่ทำให้ตัวของผมรวมไปถึงบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดของผมด้วยต้องมาสุมหัวกันเลยว่าเราจะสามารถหยุดพวกเขาได้อย่างไรกันบ้าง มันมีหลายเหตุการณ์มากๆเลยนะที่ผมคิดว่าผมสามารถจะจัดการกับเขาได้แล้ว แต่ในวันต่อมาผมก็ถูกเขาทำลายล้างอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละที่ทำให้เป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงบอกว่านี่แหละคือคู่แข่งที่ยากลำบากมากที่สุดเท่าที่เราเคยเผชิญหน้ากันมาเลย เราจะเห็นได้เลยอย่างชัดเจนว่ามันเป็นเพราะแนวทางการเล่นของเขานะ การเปลี่ยนบอลจากเกมรับเป็นเกมรุกที่ยอดเยี่ยมของเขา ซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาเพียงแค่พริบตา และพวกเขาก็อาศัยนักเตะในเกมรุกที่ด่าหน้ากันขึ้นมามากมายเสียเหลือเกิน ผมคิดว่าในส่วนเหล่านี้คุณจำเป็นจะต้องยกเครดิตให้กับเขานะ จากสิ่งที่พวกเขาแสดงออกมาให้เห็นตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา แต่ในอีกด้านหนึ่ง พวกคุณก็ต้องให้เครดิตกับเราด้วยนะ เพราะแม้ว่าเราจะเจอกับคู่แข่งที่ยากลำบากขนาดนั้น แต่เราเองก็ยังจะสามารถคว้าแชมป์มาได้ในช่วงเวลาเหล่านั้นด้วย นั่นเป็นเพราะว่าคุณภาพของคู่แข่งที่เรามีนะ ที่จำเป็นจะทำให้เราต้องยกระดับเกมการเล่นของเราตามพวกเขาขึ้นไปด้วย ในตอนนี้มันก็มีทางอาร์เซนอลที่ก้าวขึ้นมาอีกทีม และแน่นอนที่สุดปัจจุบันลิเวอร์พูลก็ได้กลับมาแล้วเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าในการดวลกันกับทางเยอร์เกนคล็อปนั้น แล้วเราสามารถที่จะคว้าแชมป์มาได้ 3 หรือ 4 ครั้ง นั่นแหละถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาได้เลย เพราะมันไม่เคยมีคู่แข่งทีมไหนอีกแล้ว ที่จะยากลำบากสำหรับผมมากกว่าตัวของทางคล็อป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายกันบ้าง เมื่อนี่คือตำแหน่งที่บรรดานักข่าวที่เชื่อถือได้ทั้งหลายนำโดยทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic หรือแม้กระทั่งทางเดวิดสลิงเหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังจากทาง Anfield Index ต่างก็มีการออกมายืนยันข้อมูลตรงกันเลยว่าแบ็กซ้ายคือตำแหน่งที่ทีมของเราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกสำหรับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาในช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งลำดับต้นๆที่จะตบเท้าเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรา ก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธนั่นเอง เนื่องด้วยความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมของเจ้าตัวกับทางริชาร์ดอิลช์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเราที่เคยทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาของทางบอร์นมัธมาก่อน ประกอบกับการที่เพื่อนสนิทของเขาอย่างทางโดมินิกโซบอสไลก็ค้าแข้งอยู่ในทีมแอนฟิลด์ของเราด้วย นั่นจึงทำให้ทุกฝ่ายต่างก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในดีลนี้มากที่สุด ล่าสุดแม้กระทั่งทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้ชัดด้วยว่าแรกเริ่มเดิมทีทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่พร้อมจะกระโดดเข้ามาแย่งชิงลายเซ็นของตัวเคอร์เคสด้วย แต่หลังจากพวกเขามีการดำเนินการในดีลนี้อยู่เบื้องหลังไประยะหนึ่ง ก็ทราบว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้นั้นมีค่อนข้างน้อย หลังจากทางลิเวอร์พูลคืบหน้าไปมากกว่าทีมอื่นๆหลายขุมแล้ว นั่นจึงทำให้ปัจจุบันทางเรอัลมาดริดเองก็มีการถอนสมอในการไล่ล่าตัวทางเคอร์เคสไปแล้ว และตามการรายงานข่าวจากทางอาร์สสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็ชี้ด้วยว่า พวกเขาได้เบนเป้าไปหาทางอัลบาโรคาเรรัสสตาร์ดังของทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าแทนเป็นที่เรียบร้อย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันถ้าจะมาดูในส่วนของแนวรุกกันบ้าง เมื่อหนึ่งในคนที่ได้รับการคาดหมายว่าจะถูกขายทิ้งออกจากทีมของเราไปในช่วงเปิดตลาดรอบนี้ก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยนั่นเองหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานเพิ่งจะยิงประตูให้กับทีมของเราได้เพียงแค่7ลูกเท่านั้นจากการลงสนามมากถึง43นัดในการแข่งขันทุกรายการในฤดูกาลนี้ ประกอบกับการที่ตัวของทางนูนเยสเองก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยพอใจกับการจัดทัพของทางอาร์เนอร์สล็อตและมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผ่านหน้าสื่อสังคมออนไลน์จนกลายมาเป็นประเด็นไปในช่วงก่อนหน้านี้ด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมมันถึงมีการชี้เป้าลงมาเลยว่าตัวของทางนูนเยสนี่แหละจะเป็นนักเตะคนแรกที่ถูกขายทิ้งออกไป ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเลดี้ซาบาสื่อจากแดนไก่งวงก็มีการระบุลงมาเลยว่าเมื่อตัวของทางนูนเยสถูกขายทิ้งออกไปแล้วลิเวอร์พูลก็จะนำเงินที่ได้จากการขายเขากลับมาลงทุนใหม่กับตัวของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งของทางอัสซูล่านาโปลีที่ปัจจุบันถูกปล่อยยืมตัวมาลงเล่นกับทางการาตาซารายในลีกของแดนไก่งวง เมื่อต้นสังกัดที่แท้จริงของเขาอย่างยอดทีมจากเมืองเนเปิลก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าพร้อมที่จะขายทางโอซิมเฮนออกมาหากสโมสรใดก็ตามยอมจะจ่ายเงินค่าตัวของเขาที่ตัวเลข60ล้านปอนด์ ซึ่งตัวเลขเดียวกันนี้ก็จะเป็นตัวเลขค่าตัวที่ทีมของเราได้ตั้งเอาไว้หลังจากมีสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียหลายต่อหลายทีมที่แสดงความสนใจในตัวของทางนูนเยสเข้ามาซึ่งหมายความว่าหากเราสามารถจะขายนูนเยสได้ด้วยค่าตัวดังกล่าวข้างต้นและนำเงินไปซื้อตัวทางโอซิมเฮนสโมสรของเราไม่จำเป็นจะต้องควักเงินเพิ่มเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวความสนใจในตัวผู้เล่นหน้าใหม่ในส่วนของเกมรุกของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูในรายของทางโมฮัมเหม็ดคูดูสสตาร์ดังจากทางค่ายขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางนักเตะกระสันอยากจะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราและถึงขั้นที่เจ้าตัวเองจะมีการผลักดันให้เกิดการย้ายทีมครั้งนี้ขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ล่าสุดทางมิกบราวน์อดีตหัวหน้าทีมแมวมองของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาตัวของทางโมฮัมเหม็ดคูดูสอยู่นะบราวน์กล่าว ตัวของเขาเองก็ต้องการย้ายทีมและจะคว้าโอกาสเอาไว้ทันทีหากมันมีข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลเข้ามา เขาทำประตูแรกของปีในการเผชิญหน้ากับทางไบรตันและตลอดทั้งฤดูกาลเขาทำได้เพียงแค่ 4 ลูกเท่านั้นนะ ดังนั้นสำหรับนักเตะที่มีความสามารถและพรสวรรค์แบบเขามันถือว่ายังไม่ดีพอ แนวทางการเล่นของเขาเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ในส่วนใหญ่ของเกมการแข่งขันแล้วเขาอาจจะยังทำได้ไม่เพียงพอนะ ผมคิดว่าบทสรุปก็คือหากลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามาเช่นเดียวกับสโมสรอื่นๆ มันก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของพวกเขาเหล่านั้น หากสามารถที่จะดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขากลับมาได้ แต่ว่าจากฟอร์มการเล่นของเขาณตอนนี้คงจะไม่มีสโมสรไหนยอมจ่ายเงินค่าตัวที่ระดับ 80 ล้านปอนด์ ดังนั้นทางเวสต์แฮมอาจจะต้องยอมตัดค่าตัวของเขาลงมาอย่างมีนัยสำคัญ ผมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขามีรายชื่ออยู่ในลิสต์ของทางลิเวอร์พูลนะ แต่หากพวกเขาต้องการจะเพิ่มตัวเลือกเข้าไปแทนที่นักเตะในชุดปัจจุบันของพวกเขา บางทีมันอาจจะต้องเป็นคนที่เก่งกว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงที่เขามีอยู่ ซึ่งผมยังไม่มั่นใจในเรื่องนั้นสำหรับในรายของทางคูดูส แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ